ในฟุตบอลเยาวชนอังกฤษเพิ่งจะมีผลการแข่งขันออกมาสูงอย่างน่าเหลือเชื่อครับ และมันเกิดขึ้นในคู่ของอาร์เซนอล U16 ปะทะกับลิเวอร์พูล U16 ครับ จบลงด้วยชัยชนะของไอ้ปืนโตที่ 14 ประตูต่อ 3 ประเด็นที่มันน่าสนใจ คือมันมีแข้งดาวรุ่งคนหนึ่งของอาร์เซนอลครับ ที่กดคนเดียวไปถึง 10 ลูกในเกมดังกล่าว และชื่อของเขาคือชิโด โอบีมาตินครับ ชิโด โอบีมาติน ไอ้หนูรายนี้เข้าร่วมทัพเป็นเด็กในโอวาทของอาร์เซนอลด้วยวัยเพียงแค่ 15 ปีครับ แต่ถึงอย่างนั้นโอบีมาตินก็ติดทัพกับอาร์เซนอลชุดเล็กแทบทุกชุดครับ ไล่มาตั้งแต่ U16 U18 U19 และ U21 และไม่ว่าไอ้หนูรายนี้มันจะต้องแบกอายุไปเล่นในรุ่นไหนครับ ในทุกชุดที่โอบีมาตินลงสนาม เขาก็สามารถกดสกอร์ให้กับอาร์เซนอลได้ทุกรุ่นครับ จากผลงานที่เทพจนเป็นเพชรเม็ดงามขนาดนี้ ก็เลยไม่พ้นที่มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลเคยเรียกไอ้หนูรายนี้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาแล้วครับ นั่นหมายความว่าสาวกเดอะกันเนอร์ขอลายเซ็นล่วงหน้ากับไอ้หนูรายนี้ไว้ได้เลยครับ ในอนาคตชื่อของชิโดโอบีมาตินน่าจะเป็นหนึ่งในขุนพลคนสำคัญของอาร์เซนอลแน่นอนครับ ย้อนไปครั้งหนึ่งในยุคของอาร์แซน แวนเกอร์ครับ เชส ฟาเบกัสเคยได้รับโอกาสลงสนามด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปีครับ อีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า ชิโด โอบีมาตินจะอายุครบ 16 ปีเช่นเดียวกันครับ ไม่แน่ครับ ในยุคของมิเกลอาร์เตต้าที่ทัพปืนใหญ่ยังคงมีปัญหาเรื่องตัวจบสกอร์คมๆ โอบีมาตินอาจจะได้รับโอกาสดังกล่าว และกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานบทใหม่ของอาร์เซนอลครับ จะว่าไปนอกจากโอบีมาตินในชุดดังกล่าวยังมีแม็กดาวแมนกองกลางวัย 15 ปี ที่แบกอายุขึ้นมาเล่นในชุด U18 และโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเก่งเกินวัยอีกคนหนึ่งครับ หากใครเป็นสาวกไอ้ปืนโตณเวลานี้น่าจะยิ้มกรุ้มกลิ่มไม่น้อยครับ เพราะว่ามีดาวรุ่งพุ่งแรงรอจ่อขึ้นชุดใหญ่อยู่ถึง 2 คน และแต่ละคนเป็นระดับตัวเป้งในรุ่นเยาวชนบนเกาะอังกฤษทั้งนั้นเลยครับ เอาละครับ และก่อนจากกันไป ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ